และคำแรกที่ฉัน
เธอคงพูดจริงที่เคยบอกไว้ว่าจะไปในไม่นาน และคำที่ต้องการเมื่อฉันบอก แต่เธอไม่ได้ยิน ดูคล้ายว่าวิธีที่ฉันเจ็บกลับจำมันได้ดี เรี่ยวแรงที่มีเริ่มใช้หมด ไปกับความพยายาม ฉันต้องวิ่งตามเธอไกลเท่าไรบนกลไกและเงื่อนไขของเวลา และแม้พยายามทำความเข้าใจเหตุใดกันที่ฉันมีน้ำตา ถ้าเธอไม่ต้องการไม่ต้องการฉัน เธอแค่ต้องลา หากการพยายามไม่มีความหมายอยู่กันไปยังคงไม่ได้นาน และเราคงไม่มีวันขว้างทิ้งไป หากเรานั้นยังไม่เคยได้มันมา ดูเข็มนาฬิกาเดินไปได้ไวแต่ทำไมละหัวใจ ยิ่งช้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้โหเหี้ย
ทำให้เสียง
เหี้ยเวดีเหี้ย เปิดลบไอสัตว์เย็ดแม่ลางไม่ค่อยดีเลยวะ น้องรัก คุย พับผมภาวนาให้สิ้นปีนี้มันปิดบวกไง ไม่น่าถึงวะเฮียกูดูแลไอสัตว์ โอ้ ไอ้เหี้ยงานทุ่งคนจะยังไหวไอสัตว์ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชาย โหอันนั้นแพ้ได้ไหวอะ Shut the fuck up Shut the fuck up เฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย Try again at another time Check your network connection อีสุดโอ้ช่างแม่งโอเคทุกคนครับ ผมไปแล้วครับ เดี๋ยว วันนี้พักนะ แล้วก็พรุ่งนี้พักนะครับ โอเคไหม เออ คือเซิร์ฟเป็นเหี้ยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นเซิร์ฟเป็นเป็นที่ผมไม่แหละ เน็ตผมมันไม่ค่อยดีครับ มันไม่ได้อยู่ในเมืองอะมันอยู่เขตแบบ เขตแบบ เขตนอกเมืองที่เป็นนอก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 เลยอะชนบทอะ เออ นะครับ เน็ตผมติดแม่งก็ยังเป็นส้นตีนอะไรไม่รู้เน็ตช้าหีแตกอะไรแบบ คือวุ่นวายครับเข้าใจ feel ปะ เออไอ้เหี้ยเงินก็เสีย อะไรอย่างเงี้ยแขนก็ไม่ได้จับไม่เกี่ยว เออนะครับ โหแม่งกูต้อง cut loss แล้วแหละ กูดูแล้ว ทรงแม่งไม่ค่อยดีเลยว่ะหุ้นกูเนี่ยไอสัตว์ ช้างเย็ด เฮ้ย cut loss อะไร ต้องสติน้อง เย็ดแม่ ไม่มีหรอก cut loss อะมีแต่ cut back สัตว์ cut back ให้ไว ไม่มี cut loss นะมีแต่ cut back Get the fuck up Try fuck it out. My fuck เดี๋ยวผมพาทุกคนเล่นหุ้นเดี๋ยวาเอาปะ เล่นแบบ option อะ สนใจปะ มาไอสัตว์แม่งเจอกูหน่อยไอ้เหี้ย ให้ดูแค่เมื่อกี้พอนะครับ โอเคเทรดฟรีด้วย ไม่เสียค่าธรรมเนียม มาเจอกูหน่อยสัตว์ You're the fucking rich คือกูไม่ไม่มีเหี้ยต้องกลัวแล้วแหละไอ้สัตว์ตอนเนี้ย ชีวิตไม่ได้แขวนอยู่บนเส้นด้ายเว้ยไอ้เหี้ย แต่แม่งแขวนอยู่บนความสำเร็จของกูนี่แหละไอ้สัตว์ Shut the fucking up bro. Shut the fuck down. Hey fucking day yo shit Friday เหี้ยอะไรอะ ใครเขาเป็นเหี้ยอะไรก่อน ใครเขาเป็นเหี้ยอะไรอะครับไอ้นัท เย็ดแม่ เออครับเกมเป็นเหี้ยครับน้องเนี่ยแม่งกูปวดหัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเข้าวัดดิ
ของนาฬิกาวันนี้มันเศร้าจัง เรื่องของเธอมันบีบบังคับอยากให้ฉันเล่า
คาลูกเสืองอมอะไรไม่ได้งอมผม เป็นเหนื่อยๆไว้น้องไอ้ คนอย่างพี่มีงอมด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะ พี่ไม่ได้งอมนะน้องคือพี่แบบเหนื่อยๆทำงานแล้วแบบมันเหนื่อยๆแล้วแบบ มันไม่มันไม่มันไม่ได้อยู่บ้านอะมันก็เลยแบบ ไอ้เหี้ย เข้าใจปะอืม มันไม่ได้อยู่บ้านอะ อยู่บ้านแบบ มันสะดวกสบายมันแบบ ไอ้เหี้ยไม่อยากพูดเดี๋ยวจะร้องไห้ <laughs> เออเว้ย อ่ะผมจะลองเข้าวัดนะถ้าเกิดผมเข้าวัดได้ แสดงว่าเป็นที่เซิร์ฟมาแล้วแหละไอ้สัตว์ เรียบร้อยกูเข้าวัดได้ไอ้เหี้ย เจ็ดแม่กูเข้าวัดได้วะประเด็น สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้คือผมเดิมพันกับ เขาเรียกว่าไงอะยุคสมัยใหม่นะทุกคน เฮีย เดิมพันกับยุคสมัยใหม่อะพี่ดอม ใช่ครับ เอ้าเอาจริงๆนะนี่ไม่ได้ปั่นนะเข้าวัดได้ เออแต่เอาจริงวันนี้ผมแม่งเพลียๆไม่ได้ไม่ได้งอมหรอกแค่เพลียเฉย สนใจย้ายค่ายไหมครับ สวัสดีครับสนใจย้ายค่ายไหมครับ ค่ายลูกเสือ คืออะไรอะไอ้เหี้ยนี่ โอ เอ็ม โน หนึ่ง หมายถึงเน็ตอะไม่เอา อยู่บ้านใช้ทูอยู่หอใช้ เอ เอส คิดว่าไม่มีเหี้ยดีแบบเหี้ยแบบนี้แหละ แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ลงไปฉันล่วงหล่นลงไปในความมืดมน แต่ฉันอยาก คือไม่ใช่เหี้ยนะ คือพอฉีดสเปรย์ปุ๊บใช่ปะเนี่ยอันเนี้ย ไม่อยากไม่อยากไม่อยากแบ่งปันของดีๆอ่ะเข้าใจปะ เนี่ยเวลาฉีดสเปรย์ปุ๊บแล้วมันจะแบบ อยากนอนอ่ะเออ แล้วแอร์เย็นๆอ่ะ พวกพวกพวกคุณพวกคุณพวกคุณ get ไหม เย็ดแน่ พวกคุณ get ไหม ขวายเฮ้ยพี่กูไม่ได้เข้าบอลหรอกไอ้ยกูไม่ได้เข้าเซิร์ฟนั่นหรอกพี่ไอ้เหี้ยเอาตรงเลยกูเข้าไม่ได้เว้ยอะไรไม่รู้พี่ไอ้เหี้ยบอกให้กูเปลี่ยนเน็ตเหี้ยรู้การเชื่อมต่อมีปัญหาหีแตกแล้วเนี่ย แต่ไม่มีโอกาสแล้วกันนะพี่เด้อ ไอ้เหี้ย กูแบ่งเซิร์ฟนะ มา ผมเพราะผมเพิ่งดีคอมไปไง ไอ้เหี้ยมา เข้าวัดได้แหละไอ้สัตว์ง่ายดี แต่ว่าก็ขี้เกียจเล่นไว้อะไปจ้างเป็นเหี้ยไปแล้ว เมื่อไหร่พี่จะย้ายมาอยู่วัดวะพี่ไอ้เหี้ยงงวะ อ่าเมื่อสักครู่เอาเอาแอดมินเฮฟวี่บอกจะเปิดเวลาให้คุณดอมกับผมถ้าหากเข้าเมืองจะปลดให้แต่ผมมองว่าไม่ไม่ไปดีกว่าเขาใช้วิธี หาลูกผม โอ้ยผมเข้าใจครับ แต่กูแต่กูก็อยากเล่นกับแกอยู่นะเว้ย แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายดวงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป ลงไปฉันล่วงหล่นเฮ้ยโทรหาเพื่อนกูดีกว่าวะ โทรหาเพื่อนกูดีกว่าวะไอ้เหี้ย เฮ้ยนายเจ้าซีซีแปดเราไปยืมไหมลีนี้ไอ้เหี้ยเขาใจดีเขาเป็นคนใจดีเลยเว้ยคนเนี้ยคนชื่อแมวเนี่ย ไอ้สัตว์ ต้องย้ำต้องย้ำ คนชื่อแมวเขาเป็นคนใจดีเว้ยคือผมเป็นคนที่มองคนได้ได้ออกเลยว่าใคร เป็นคนใจดีไม่ใจดี แต่กูต้องแกล้งปัญญาอ่อนนะ ไม่ค่อย ได้ เข้า ผมไม่ค่อยได้เข้า สี่จอเนี่ยมันวันไหนวะไอ้เหี้ยสี่จอเนี่ยไอ้สัตว์ นายเอาจอสี่แปดเราไปยืมไหมลีนี้ สี่จอนี่มันสี่วันวะ ผมไม่ค่อยได้เข้า ผม ขับ อาสามสอง ก็หลุดแล้ว ฮ่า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  เป็นเป็นการพิมพ์แบบติ่มๆอ่ะผมไม่ค่อยได้เข้าขับสามสองก็หลุดแล้วฮ่าฮ่าฮ่า โคตรโคตรติ่มอ่ะ โคตรโคตรติ่มอ่ะไอ้เหี้ยแบบ ผมแบบ โคตรติ่มอ่ะไอ้เหี้ยบอกเลยแบบอ่ะอ่ะไอ้เหี้ย มีฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอ่ะ ฮ่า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 คุยอะไรสัตว์ ขี้เกียจจกปูนว่ะเหี้ยเออคุยทำไงดีวะเนี่ย ขายไทเท ขาย อี เอ็กซ์ ห้าขาย เออรับ บี เอ็ม เค เหี้ยอะไรเนี่ย รับขายขายขายปล่อยเช่ารถ ขายรถ ไอ ไอ เอส เอส คริสต์มาสแต่งเต็ม เออ ก็ทำเหี้ยในวัดก็ทำอะไรกันวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่มีปูนในนี้ว่ะ เฮ้ยไอ้ฝัดไม่มีปูนในนี้ว่ะ เฮ้ย แต่กล่องตีราคาสี่หมื่นห้า แต่ไม่มีปูนว่ะ เฮ้ย ได้เสียวบ้างอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างงี้ปูนราคาแพงป่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ย ตอนแรกก็มีไฟอยู่นะที่วัดอะ ไปไปมามาไฟกูมอดละ มอดไว้จัดไอ้สัตว์ สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ อ๋อไม่เดี๋ยวพี่จะนอนแล้วครับน้องไม่รู้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เป็นเหนื่อยวะ เป็นแบบเหนื่อยๆเป็นแบบเอื่อยๆเป็นแบบเขื่อยๆ เป็นแบบเกลือๆเป็นแบบเงือๆเป็นแบบเปื่อมๆเป็นแบบเป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะถามจริง ถามจริง มึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักกันหนา แต่เอาจริงเมื่อวานสงสารแกอยู่นะไอ้เหี้ยเครียดเมื่อวานเนี่ย เติมไปสองล้านไอ้เหี้ย แบ่งผมต้องแสนนะพี่พี่ชาย เย็ดแม่ เดี๋ยวผมไปเด็กข้างไข่พี่เลย ไอ้เหี้ยเติมเกมไปสองล้านนะไอ้สัตว์ เฮ้ยมัน ไม่เข้าปรับไหมวะ เนี่ยเนี่ยเออมันมันต้องอย่างเงี้ย หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้เข้านานแล้ววะ ไอ้เหี้ยพี่เป็นคนเมื่อวานอะถ้าใครได้ดูนะมึง แกเติมเกมไปสองล้านอะไอ้เหี้ย เซิร์ฟนั้นอะไอ้สัตว์ แล้วแกบอกว่าแกเป็น เอฟ ซี เราโอ้โห เอฟ ซี กูโคตรรวยเหี้ย เอฟ ซี กูโคตรรวยอะมีกูจนคนเดียวเนี่ยตอนนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย แต่แกแม่งเลือกผิดเซิร์ฟไอ้เหี้ย เป็นไงล่ะมึง มาในเซิร์ฟอะเป็นไงล่ะมึงไอ้เหี้ย ถ้าเป็นถ้ากูเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะกูจะแบบเฮ้ยรีเวลาเลยรีเวลาเลย มึงจะไปคิดอะไรให้วุ่นวายวะไอ้เหี้ย เย็ดแม่ อะไรเงี้ย เออ เติมไปสองล้านไอ้เหี้ย มันคิดว่าตังค์มันหาง่ายเหรอวะสองล้านไอ้สัตว์ เออ สัตว์เอ้ยเหี้ย ว่าแต่แกแม่งใจป่าจริงไอ้เหี้ย เรื่องของเรื่องเลย แล้วแกประเด็นแล้วแกเป็นเป็นเป็น เอฟ ซี กูได้ไง อืม อืมอืมอืม อืม ได้ครับ ไปไปเดี๋ยวกูไปเซิร์ฟนั่นก่อนแป๊บนึง เซิร์ฟเมื่อวานน่ะ ที่มีประเด็นน่ะ พี่พี่ไม่ต้องเติมหรอกสองล้านน่ะเอามาให้ผมเถอะ พันเดียวพอพี่พี่ชาย เดี๋ยวผมเป็นเด็กข้างไข่พี่เลย อืม หิวเงินจัดเลยอะ เอาวะ เอาจริงกูไม่ค่อยอยากเข้านะเซิร์ฟอันนั้นน่ะ กูบอกแล้วว่ากูชิวๆไอ้เหี้ย เซิร์ฟไอ้เฮฟวี่อะไรนั่นน่ะไอ้สัตว์ ผมจะติดพันชั่วโมงอะไรก็ได้ผมไม่ซีหรอกไอ้เหี้ย ผมว่าผมไม่เล่นไง นี่ ไปไปไป ให้มันจบจบไอ้เหี้ย เอ้อ
ใจเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายต้องลากันไกลแม้ปรับตัวเข้ากันแต่ไม่เป็นไรเพราะเธอน่ะทำได้ดีที่สุดแล้วแม้ว่าบทสรุปคือความสัมพันธ์ของเราต้องหยุดแล้วและคำแรกที่ฉันได้เขียนลงไปสมุดคือคำว่ารักเธอที่สุดที่สุดแล้ว รู้เธอคงไม่ชินตอนที่เราไกลกัน แต่ว่าเธอไม่ได้ไปไหนยังอยู่ในใจฉัน ฉันไม่เคยเสียใจ นี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เราได้เจอในชีวิตนี้ เธอไม่ได้ run away from me ไม่ใช่วิ่งหนี แค่จาก ก นไป
สเปคผู้หญิงพี่ดอมเป็นยังไงครับ ดูพี่มานานจับไม่ทางไม่ถูกเลย สเปคผู้หญิงพี่เหรอแต่พี่ก็ไม่เคยตอบจริงจังนะ อืมจริงๆสเปคไม่ไม่ไม่มีตายตัวหรอกของพี่อะ ได้หมดนะ แต่ขอแค่แบบคนที่รักสุขภาพก็พออะ อืม คนที่แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รักสุขภาพอะไรเงี้ยเที่ยวได้ครับอืม ดื่มได้ครับแต่รักสุขภาพอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแบบ เออก็พูดแค่นี้แหละรักสุขภาพ หน้าตาก็ ไม่ติดนะ ขอแค่คุยรู้เรื่องแล้วก็จบนะครับ รักสุขภาพอะไรเงี้ยเออโอ้ย
No lucky shot, this is hard work.
มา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  เริ่มง่วงแล้วเฮีย ไม่ดูดบุหรี่ครับเออเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ไม่ดูดบุหรี่ นะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ไม่กินเหล้าอ่ะ นานๆกินทีอ่ะนานๆเลยอ่ะ ไม่รู้กินเป็นพี่อะไรเหมือนกัน เออ สเปคพี่ดอมนะครับ เออจริงผมไม่ได้ตอบจริงจังหรอก แต่นี่คือแบบเห็นคนรู้ถามมา เอาจริงความรักก็สวยงามนะ เออ ขอคนที่แบบรักสุขภาพ ตัวตัวเองอะไรเงี้ย แม่งรวยหรอก เออ ได้หมดเลยเฮีย ไว้คุยกันรู้เรื่องก็พอแล้ว เข้าใจปะ คุยรู้เรื่องอะ ซึ่งผมเป็นคนแบบค่อนข้างชิวๆไง อืม โอ้แล้วกูก็มาอยู่ในคุกอีกไหนไอ้เหี้ยใช่ป่าวะ ไอ้สัตว์ เอ้ามาเปิดเวลากูวะเนี่ย หรือเปล่า อ้าวเปิดเวลากูวะเนี่ย อ่า กูแต่งตัวเหี้ยเนี่ย ไม่ไม่ไม่เปิดมันเปิดเวลาเลยนะไอ้เหี้ยคุยอะไรกูไม่คุยหรอกไอ้เหี้ยกูไม่อยากคุยอะไรกับใครทั้งนั้นอะ ไอ้สัตว์ ไปไปไป ไอ้เหี้ย ต่อมอแล้วไอ้สัตว์ กดแล้วก็จบเลย เออ กูไม่ได้อยากคุยอะไรให้กับใครหรอกไอ้เหี้ยไปไปทุกคนเจอกัน วันนี้มันเหนื่อยจริงว่ะพีเพียยังไม่รู้เหี้ยแบบเป็นพีเพียเป็นเหนื่อยๆเว้ย เออขอโทษด้วยที่แบบ มาช้าไม่พอยังเพลียอีกเพราะว่าแบบ วันนี้แม่งเพลียเว้ยไอ้เหี้ยเอาตรงปะมันเพลียเว้ยเออ พรุ่งนี้หยุดนะโอเคป่ะน้อง เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูไม่ต้องห่วงนะ แม่งไอ้เหี้ย ไม่ได้นอนเต็มอิ่มเลยช่วงนี้แบบ เจอกัน